สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัดคลิปที่เกี่ยวกับว่าเราผ่านเกณฑ์ แรก สามารถรับรายได้จากทาง YouTube ได้นะครับ ก็คือต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นนะครับ ของผมก็ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คนนะครับ แล้วก็จะต้องมีคนดูคลิปของเราทั้งหมดนะครับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ก็ของผมก็จะผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็น ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ ลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ตอนที่พอเรา หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนติดตาม บวกกับ อ่า คนรับชม สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะต้องกรอกข้อมูลยืนยันอะไรต่างๆ เข้าไปเพื่อให้ผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็วันนี้อนุมัตินะครับ ตอนเที่ยง แล้วก็พอวันนี้บ่ายสี่โมงก็มาดูนะครับ ว่ารายได้มันจะไปยังไงนะครับ เอ่อ นี่ รายได้มันก็ยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เรากดตรงวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูตรงรายได้นะครับ นี่ใน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ เอ่อ ที่เราพยายามจะทำคลิปในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นประเพณีกินเจที่ภูเก็ตนะครับ รายได้ตอนนี้นะครับ วันครึ่งวันแรกนะครับ ผมจะจดจำเอาไว้เลยนะครับ เอ่อ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลา สองห้าหกห้า นะครับ ผมเริ่มรับรายได้ จาก YouTube แล้วนะครับ อนุมัติแล้ว ทีนี้เงินก็จะเข้าตามจำนวนวิวของแต่ละคลิปนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งสตางค์บาทอยู่นะครับ ก็มันเพิ่งเริ่มนะครับ ผมตื่นเต้นด้วย แล้วก็จะมาอัดคลิปให้ดูว่า เออมันต้องเงื่อนไขยังไงนะครับ ก็ส่วนใหญ่อะคลิปที่ไม่ผ่านก็จะมีเวลาเราไปถ่ายตามร้านอาหารมีเสียงเพลงนะครับ มันก็จะไม่ผ่าน มันจะรับรายได้ไม่ได้ อ่า อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูเนื้อหาอะไรต่างๆ วิวรวมๆนะครับ เป็นช่องใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะลงทั้ง อ่า เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องเกษตรอะไรเนี่ย ผมจะลงรวมๆนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศในประเทศนะครับ ช่องฟาริสนะครับ จะเป็นชื่อฟาริสภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นรายได้วันแรกจากการผ่านเกณฑ์อนุมัติเอกสารทุกอย่างนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงครับ ได้ ได้หนึ่งสตางค์แล้ว เย้ ผมจะจำไว้ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ จากการเพิ่มรายได้ให้ตัวเองอีกหนึ่งช่องทางในกระเป๋านะครับ แล้วก็ใครที่มีอะไรปัญหาอะไรก็ลอง ลองคอมเมนต์ ลองถามเข้ามาได้ในช่องทางที่ผมฝากไว้ใน ใน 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 YouTube ตอนแนะนำตัวนะครับ ผมคำถามไหนที่ผมสามารถตอบได้ ที่ผมไปเรียนมา ผมก็จะแนะนำต่อได้นะครับ อ่า ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ที่ได้มาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ อ่า YouTube หน้าใหม่ครับ เอ่อ อาจจะเรียกว่า Youtuber New ก็ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับนี่เดี๋ยวลองไปดูในคลิปในช่อง YouTube ผมสัก สองสาม คลิปที่มันทำมันทำยอดสูงสุดแล้วกันเนาะนี่นะครับเราจะมาดูว่าคลิปที่อัปโหลดนะครับเราก็จะเลือกเอ่อ คลิปที่จัดเรียงอันดับนะครับเราจะดู เนี่ยยอดนิยมนะครับเราจะเลือกคำว่ายอดนิยมอืม ก็เนี่ยครับจะเป็นประเพณีกินเจนะครับอ่าหนึ่งหมื่นห้าพันครั้ง แล้วก็น้องที่ลาวนะครับเขาขยันมากเลยครับทำทาโกยากินะครับแล้วก็งัวชนนะครับอันนี้อ่าเห็นไหมครับ ก็แล้วแล้วแต่นะครับผมลงรวมๆก็มีคลิปกินด้วยครับนี่เห็นไหมผมลงกินด้วยแล้วก็สตรีทฟู้ดนะครับร้านนี้อ่าประเพณีกินเจ หมูกระทะทุเรียนอะไรต่างๆนะครับลองฝากเข้ามาแล้วก็กดดูเป็นแนวทางนะครับส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมชื่อฟาริสครับฟาริสครับไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับฝากฝากกดตะกดตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมมือใหม่พยายามจะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับ นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อฟาริสภาษาไทยฟอฟันสระอารอเรือสระอิชอช้าง F A R R I C S นะครับ ขอบคุณนะครับไปแล้วครับ